สวัสดีเจ้า วันนี้ก็มาพบกับแม่กิ๊ฟช่องฮักบ้านนา Channel กันแหมแล้วนะเจ้า วันนี้แม่กิ๊ฟก็จะมาพากินเนาะ แม่กิ๊ฟก็จะมาพากินขนมจีนซาวน้ำปลาร้านะเจ้า หรือที่เป็นฮ้องกันข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้านะเจ้า อันนี้ก็จะเป็นขนมจีนสดเนาะ เฮาบ่มีขนมจีนแห้งเหมือนเปิ้นเนาะ ก็ใช้ขนมจีนที่เฮาซื้อกาดทั่วไปเลยเจ้า แล้วก็อันแม่กิ๊ฟก็ทำน้ำน้ำยาเนาะ น้ำยาปลาร้าก็ใส่ปลาร้ากะปิผงชูรสเนี่ยเจ้า จะมีวิธีทำในคลิปถัดไปนะเจ้า แล้วก็จะมีกินกับผักจีฝรั่งสดเนาะ หรือเอาไปลวกก็ได้ แล้วก็กะหล่ำลวก แคบหมู ไข่ต้มนะเจ้า ก็จะเน้นโปรตีนหน่อยนะเจ้า วันนี้ก็จะมีลิ้นจี่จากน้าบัว ก็ขอบคุณน้าบัวจัดนักนะเจ้าที่เอามาสู่มาแบ่งปันนะเจ้า แก่นใหญ่ขนาดเจ้า แม่กิ๊ฟก็อันโรยพริกป่นลงไปเนาะ พริกป่นคั่วกับน้ำมัน หอมๆนะเจ้า กินเข้ากันขนาด มามามากินข้าวกันเลยเจ้า เราก็อัน จะเอาผักนะเจ้า ผักกะหล่ำ กะหล่ำลวกเนาะ ลวกแล้วเราก็ไปแช่น้ำเย็น ก็จะกรอบๆนะเจ้า อืม ทำกินมาสองวันละติดใจ นี่เจ้า เราก็จะเอาผักจีฝรั่งเนาะ หรือว่าอัน ผู้สร้างเปิ้นฮ้องว่าหอมป้อมเปอร์อีนะเจ้า ตักราดลงไปเลยเจ้า เราก็ผสมกัน น้ำ ต้องใช้จ้อนใบใหญ่ มามาเจ้า แม่กิ๊ฟชอบกินขนมเส้น กินกับแคบหมู แคบหมูทายมไปหน่อย เปิดถุงละไว้เนาะ ก็เลยยม ช่วงนี้ผักจีฝรั่งหน้าบ้านออกดีขนาด ก็เลยหาเมนูอะหยังที่มีผักจีฝรั่งเนาะ ไข่ต้มเจ้า วันนี้อากาศบ่ใครฮ้อน แดดบ่ใครมีนะเจ้า บดๆมืดๆฝน กะหล่ำลวกกรอบๆ ไข่ต้มเจ้า แซ่บ คล้ายๆยำขนมเส้นแต่บ่มีความเปรี้ยวนะเจ้า จะนัวๆน้ำปลาร้า เอาน้ำปลาร้าไปผสมน้ำ อืม กินแคบหมู แคบหมูก็จะช่วยตัดเผ็ดได้ดีนะเจ้า เข้ากันเลย ไข่ต้มเจ้า กินขนมเส้นอิ่มแล้วนะเจ้าแม่กิ๊ฟก็จะต่อด้วยลิ้นจี่เนาะใครกินบ่หมดเอาเก็บไว้กินมื้อแลงนะเจ้า กินบ่ไหวละกินไปสองลูกละ อืม ลิ้นจี่แก่นใหญ่ขนาด บ่ค่อยซื้อกินแต่เขาฮื้อก็กิน เพราะว่า เตื้อซื้อบ่จับเนาะหัวเป็นหนอนเป็นหยังเอี้ยเจ้า แก่นใหญ่ขนาด นี่เจ้า อันนี้หน้าบัวเอามาฝากเนาะ หน้าบัวใจนัด เอาเม็ดออกแล้วนะเจ้า อืม ฉ่ำหวานเหมาะ เนื้อแบบเนื้อยุ่ยเลยเจ้า เนื้อแกะง่าย แกะออกจากเม็ดง่ายมาก นี่เจ้า ลิ้นจี่เจ้า ไหลไปหาน้ำปลาห้าจะเป็นลิ้นจี่น้ำปลาห้าแฮะค่ะ <laughs> ไหล ลิ้นจี่ช่ำๆน้ำเยอะมาก น้ำเยอะ แก่นสุดท้าย วันนี้แม่กิ๊ฟก็กินขนมเส้นซาวน้ำปลาร้านะเจ้าต่อด้วยลิ้นจี่เรียบร้อยแล้วนะเจ้า ก็อิ่มขนาดเนาะ อันแม่กิ๊ฟก็จะขอตัวลาไปก่อนนะเจ้า ฝากเปื้อนๆกดไลค์กดแชร์นะเจ้า แล้วก็กดติดตามนะเจ้า อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะเจ้า จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่กิ๊ฟนะเจ้า อันฝากเป็นกำลังใจให้ตัวนะเจ้า ขอบคุณที่รับชมมากๆเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย